อืมมาวันนี้แปดโมงครึ่งค่ะ <coughs> คุณนายกินข้าวค่ะตื่น ตื่นกินข้าววันนี้แปดโมงครึ่งนะคะคุณนายคะ กินยาแล้ว <coughs> ดู มีมองด้วยนะจำตัวเองได้ไหมน่ะ ได้ไหมคะ ใครสวยประกัน ใครสวยประกันไหนชี้ดิ ฮะ ใคร สวยไหมหน้าเหมือนกันเลยเดี๋ยวแก่ก็หน้าเหมือนกันเลย กินข้าวซะกินยาก่อนอาหารแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีวีรกรรมค่ะ เมื่อคืนนี้นอน เขายังชั่วหน่อยไม่งั้นนะคุณนายมีวีรกรรมแกะแพมเพิร์ส แต่วันนี้ไม่มีค่ะ วันนี้สถานการณ์ปกติ ปกติไหมปกตินะรู้เรื่องไหม รู้ วันนี้มีไข่นะคะไข่ต้ม <coughs> นี่ไข่ต้มแล้วก็กระดูกหมูต้มผักกาดดอง ไข่ต้มกับน้ำปลาไม่ได้ผทำมะนาวให้ เออกินนะคะ เป็นบางวันบางวันก็ดีดี บางวันก็ ต้องทำใจ ถ้าวันไหนไม่ได้นอนนี่ต้องทำใจหนักเลยอะคะ อร่อยไหมวันนี้ อร่อย อร่อยนะคะนี่กินข้าวเอง ถ้าถ้าลองไม่ได้นอนนี่งอแง สภาพดูไม่จืดค่ะ กินข้าวดังซูดซูดซูด เคี้ยวได้ไม่มีฟันละค่ะเอาเหงือกเคี้ยว เป็นไงมองตัวเองแล้วเป็นไงคะ เป็นไงคะ ทำคลิปทีไรไม่ค่อยเคยเห็นตัวเองเนี่ยเห็นตัวเองไหม เห็นไหมคะ อืมนี่นี่นี่ดูตัวเองนะเห็นนะ เห็นไหมคะ <laughs> จ้องใหญ่ คงงง อืม เราต้องนั่งเฝ้าค่ะไม่งั้นคุณนายเป็นอื่นค่ะ ไม่งั้นไม่กินค่ะนอนเลยต้องนั่งเฝ้านะคะ ทำใจวันนี้เสร็จเร็ว ทำกับข้าวให้ลูกสาวไปทำงานเช้า ปลาสลิดกับไข่ต้ม ก็เลยต้มให้คุณนายสองฟองลูกสาวสองฟองแยกย้ายค่ะ ก็ปลาสลิดทอดเลยถ้าป้าไม่อยู่จะไม่มีกับข้าว ไม่ค่อยอยากทำ เราอะไม่ค่อยอยากทำเพราะว่าทำแล้วเดี๋ยวเขาบอกแหลกไม่ได้ ก็เลยไม่ทำก็เลย ทำง่ายๆลูกสาวก็บอกไม่ต้องทำเดี๋ยวไปซื้อกิน <coughs> มันมีอยู่แล้วก็ทำไป ปลาสลิดค่ะเมื่อวานนี้ลูกสาวพาไปซื้อนี่คุณนายเห็นนะเห็นตัวเองไหมคะ เห็นไหม กดไลค์ดิ อันนี้เอามือขึ้นมากดไลค์หน่อย หาไม่เจอ <laughs> ฮะ ไม่เอาไม่ด้วยไม่ร่วมด้วยนี่คุณนายเห็นคุณนายไหมคะเนี่ยอาจารย์เอ๋ งงใช่ใช่คุณนายใช่ยายนัน ยายนันโคกาไหม ใช่เนี่ย อันนี้ยายนันโคกากินดิ กินดิ ยายนันโคกา อืมอ่ะ อ้าม คุณนายสุนันท์ม่งเป้า